ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยแหละ เออ เรียกว่าปลดประจำการจากการเป็นรถใช้งานทุกวัน โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Black Comet Channel ก็ซื้อรถใหม่มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอาไปทำงานนะครับ เพราะว่ายังไม่มีทะเบียน เดี๋ยวต้องไปคุยกับทางตึกก่อนว่าที่จอดรถนี่ยังไงดีนะฮะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องเลยนะครับ เคี้ยวกุดจะมีน้องชื่อว่าอะไรดีนะครับ ก็เดี๋ยวเอาคันนี้ไปทำงานก่อน เนาะเลอะเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องสังคายนากันก่อนที่จะ เรียกว่าปลดประจำการจากการเป็นรถใช้งานทุกวันนะครับ เลขไมล์ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูสิ หมื่นเก้าแล้วอะมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายยังไงดีนะครับ ผมเคยแจ้งว่า ห้าร้อย อาร์ เนี่ยเป็นบิ๊กไบค์ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมต้องบอกงี้ครับ เอ่อ เมื่อก่อนตอนที่ซื้อมาช่วงแรกเนี่ยผมไม่ได้เสียค่าที่จอดรถที่เป็นบิ๊กไบค์เอาง่ายๆคือเมื่อก่อนเขาไม่ได้แบ่งแยก ซี ซี ครับที่ทำงาน ตอนนี้เขาแบ่งแยกละรถที่เกิน สองร้อย ซีซี ขึ้นไปนะครับ เขาจะเอ่อแยกให้เสียเงินเองนะครับ ค่าที่จอดรถก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่ออ่ะโอเคไม่เป็นไร ช่วงนั้นก็คือยังอยู่บ้านเก่านะฮะ ไปกลับรวมนะครับ รวมไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตร โดยประมาณประมาณ สามสิบ กิโล เออ ไปกลับ อ่า เรื่องค่าน้ำมันน่ะ มันยังไม่เท่าไหร่นะ ผมว่า แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ เรื่องของการ maintenance ครับ ถ้าใครๆแบบใช้ เอ่อรถบิ๊กไบค์ก็น่าจะรู้ฮะว่า เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทีนะครับ หรือเปลี่ยนยางทีเนี่ย อ่าค่อนข้างจุกเลยทีเดียวนะฮะอย่าง โซ่สเตอร์นะครับ อะไรอย่างเงี้ยคือ มันจะ มีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผมเป็นห่วง นี่ยังไม่รวมถึงค่าเสื่อมรถก็คือตัวเลขใหม่ที่ ขึ้นอย่างพวกภาพนะ เออ เออโอเค ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผม ต้องตัดสินใจซื้อรถ เพื่อมาใช้งานเพิ่มอีกคันนะครับ ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยแหละ เออ มันมีหลายปัจจัย มีหลายปัจจัยนะครับ ไม่ใช่แค่ เอ่อ เรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียวด้วยนะ คือ <coughs> อย่างหน้าหมู่บ้านผมเนี่ยของกินค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ จะให้ผมขี่ ซี บี อาร์ ไปซื้อ กับข้าว มันก็ได้แหละ แต่ ปริมาณการการแบกอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือมันต้องหิ้วไปตรงเนี่ย แขวนไปตรงแฮนด์น่ะ <laughs> แล้วแบบ โอ้โห ลุ้นนะ จะไปถึงบ้านไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยของกินเยอะมากนะครับ แล้วขี่ทีเนี่ยก็ขี่เร็วไม่ได้นะ เดี๋ยวแกงบิน นะครับ แต่ถ้าถามถึง feeling แล้วกัน feeling กับเรื่องน้ำมันอะ เวลาขี่ไกลๆเนี่ยบิ๊กไบค์ดีกว่าครับ หมายถึงรถอย่างเงี้ยเนาะ คือด้วยช่วงล่างและระบบความปลอดภัยครับ สั้นๆเลยแค่นี้เอง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีทุนทรัพย์หรืออะไรเงี้ย ผมว่ามันก็โอเคนะ บางคนบอก ขี่สปอร์ตเมื่อย แต่ไม่รู้สิ ผมขี่มาสองปีแล้วผมชินแล้วอ่ะ อาการ เมื่อยอาการอะไรมันไม่มีแล้วอ่ะ อืม ขี่ไปกลับวันละหกสิบสี่โลก็ก็เฉยๆนะครับ ไม่ไม่ได้มีรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนตอนที่แบบขี่แรกๆนะ ขนาดขี่ไปกลับแค่สามสิบโลนี่ยังเครียดเลยเหนื่อย นะครับ แป๊บนึงนะ เนี่ยเรื่องความเร็วอย่างเงี้ย มัน มันโอเคอะ รถไม่เหนื่อยอะเค้นร้อยยี่สิบแป๊บเดียวเอง แต่เดี๋ยวก็ต้องลองลองดูครับว่าพอเปลี่ยนไปใช้แบบพวกออโต้แล้ว มันจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนแรกอะ มองเป็นพวก Forza X-Max ด้วยซ้ำแต่ว่า ถ้าไปซื้อพวกนั้นผมก็ยังไม่ประหยัดซะทีเดียว ผมก็ยังเสีย เอ่อค่าจอดรถเดือนละพันอีกอยู่ดีนะครับ ก็เลยหารถใช้งานเพิ่มนะครับ แล้วก็ มันเป็นรุ่นที่ผมสามารถหารถสดได้ปัดสดได้ที่ที่แรง แล้วก็ถูกใจที่สุดอ่ะ มี เอ บี เอส ด้วย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมาอธิบาย อีกคลิปแล้วกันว่าทำไมผมถึงเลือกเป็น Aerox เนาะโอเคเดี๋ยวนี้มาบอกก่อนว่า <coughs> ที่มา ซื้อเพิ่มแล้วก็อาจจะไม่ได้ขี่ห้าร้อยไปทำงานแล้ว หรืออาจจะแบบไปเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์มันจะมีที่จอดรถฟรีเว้ย อันนี้ยังพอได้แบบเข้า โอ ที อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังคือถ้าให้เลือกขี่แบบไม่เกี่ยงค่าใช้จ่ายอะผมผมยังชอบคันนี้มากกว่า นะครับด้วยน้ำหนักด้วยเนี่ยอัตราการตอบสนองเงี้ย มัน มันโอเคกว่า ถนนโล่งก็ขอหน่อย พูดน้อยหน่อยนะเพราะว่าถ้าขี่เร็วอย่างนี้ลมมันเข้าหนักมากนะพูดไปก็อาจจะไม่ได้ยิน ปืดปาดปืดปาด เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเจ้าอะไรนะ Aerox อะมันจะ ให้ความสนุกกับการขี่ของผมในระดับไหนนะ แต่จากที่ลองเมื่อวานอ่ะคือ มันผิดคาดกว่าที่ผม เคยฟังรีวิวมานิดนึงนะครับ เวลาฟังรีวิวอ่ะเขาจะบอกว่า Aerox อ่ะเวลาเทียบกับ เอ็น แม็กซ์ อ่ะมันจะปูดปาดปูดปาดกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานจากการที่ผมลองขี่ออกจากศูนย์มาเนาะผมว่ามัน smooth นะ มันให้ feel smooth มากกว่าที่จะให้ feel กระแทกกระแทกหรืออาจจะเป็นเพราะไม่เคยขี่รถคันอื่น <laughs> อ่า feel อย่างนี้คง <laughs> คงไม่ได้มีขี่ไปทำงาน feel อย่างนี้อีกแล้วอ่ะเออแบบกดนิดเดียวไปร้อยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเคนแทบตายก็น่าจะอยู่ที่ตันๆประมาณสักร้อยยี่สิบเพิ่งถ้าชนลมแบบเมื่อกี้น่าจะร้อยสิบด้วยซ้ำไปนะเออแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งจากการที่ได้ลองสั้นๆเมื่อวานนะครับก็คือช่วงล่างเนาะอืมผมว่ารถหนักๆมันช่วงล่างดีกว่าไม่รู้สิเดี๋ยวค่อยคุยข้างหน้าก็ได้ครับเวลาให้คุยเยอะ <laughs> แยกแครายเนี่ยเวลาให้คุยเยอะนะฮะโอเครถเริ่มเยอะละกระจกพับอ่ะโอเคคุยต่อนะครับก็ไม่ได้จะขายแต่ประการใดนะครับบอกไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องตกใจนะฮะก็อาทิตย์หนึ่งผมจะต้องขับแหละเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ที่คิดคิดไว้เนาะถ้าหลังโควิดก็อยากจะไปลอง meeting กับกลุ่มเพื่อนๆที่ขี่ห้าร้อยเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครแบบอยากเจอเนาะหลังโควิดก็เดี๋ยวเจอกันนะฮะยังไม่ได้ขายไปไหนนะครับยังยังมีไว้อยู่ที่บ้านเหมือนเดิม อาจจะขี่น้อยลงอ่ะเออแล้วก็คงทำคลิป เกี่ยวกับห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับก็เพิ่มเติมก็คือมี Aerox เพิ่มอีกคัน นะ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็มาคุยกันสั้นๆแค่นี้แหละ นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปเกี่ยวกับ Aerox หรือว่าอะไรอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีก็แล้วกันนะ โอเคนะครับหากเพื่อนชื่นชอบคลิปของเรานะครับเป็นกำลังใจให้ Black Comet นะครับฝากกด like กด share กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ชอบคลิปปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ